การเตรียมตัวที่ดีคือก้าวแรกของการรักษาที่มีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะสำหรับคนพิการทางการมองเห็น และคนพิการทางการได้ยิน หากคุณเป็นคนพิการทางการมองเห็น การสังเกตความเปลี่ยนแปลงของร่างกาย เช่นสีของน้ำมูก ปัสสาวะ หรืออุจจาระ อาจต้องอาศัยความช่วยเหลือของคนใกล้ตัว ข้อมูลเล็กๆ เหล่านี้อาจบอกสัญญาณสุขภาพสำคัญที่แพทย์ต้องรู้ ทำให้การรักษาแม่นยำขึ้น สำหรับคนพิการทางการได้ยิน อย่าลืมดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน TTRS เพื่อให้การสื่อสารกับแพทย์ ชัดเจน ครบถ้วน และอุ่นใจ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม คนพิการทางการมองเห็น ติดต่อสายด่วนสปสช 1330 กด 1 และกด 0 คนพิการทางการได้ยิน ติดต่อ TTRS หรือแอดไลน์บัญชีทางการสปสช พิมพ์ค้นหา Line ID @nhso.